การฉีดพ่น พี ยู โฟมฉนวนกันความร้อนใต้หลังคา โรงงาน สถานประกอบการทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงยิมหรือจะเป็น โรงเรียนห้องประชุมอเนกประสงค์นะครับนี่เป็นโรงงานครับซึ่งมีเครื่องจักรอยู่ด้านล่างอยู่แล้วนะครับประสบปัญหาความร้อน มากมายนะครับเราใช้แก้ปัญหาด้วยการฉีดพ่น พี ยู โฟมใต้หลังคา นะครับด้วยความหนาที่หนึ่งนิ้วขึ้นไปถึงสองนิ้วนะครับแล้วแต่ว่าเราจะต้องการบล็อกความร้อนนั้นได้นานแค่ไหนนะครับ การติดตั้งใช้เวลา อยู่ที่ความยากความง่ายของหน้างานนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดมากมายครับที่คุณพิเชษฐ ธินนท์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม นะครับ